สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้บิมพามาชมรถกระบะ 4 ประตูในราคาเบาๆค่ะ 200,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นวีโก้ 4 ประตูเครื่อง 2005 ซึ่งหายากมากๆเลยในตามท้องตลาดที่จะเจอรุ่นประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เดี๋ยวบิมพาไปชมรอบคันกันดีกว่า ข้างในสวยมากจริงๆค่ะ เบาะสวยมาก คันนี้รถสวยมากเบาะไม่ยับเลยค่ะ ส่วนมาก4ประตูในการใช้งานจะน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่านานๆทีออกไปกับครอบครัวไม่เน้นบรรทุกเอาง่ายๆเลยอ่ะและเบาะด้านหลังก็ยังสวย สวยจริงๆ อยากเชียร์ขายมาก ตอนนี้หาเจ้าของมาก และที่สำคัญนี้ถ้าราคา 200,000 ปลายๆบิมว่าถ้าซื้อสดเนี่ยมันคุ้มมากกว่าการแบบจัดไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันจะสูงนิดนึงเพราะรถปีเก่าเนาะปี07ปี50นั่นเอง เดี๋ยวบิมพาไปดูข้างหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ที่สำคัญคือคันนี้รับประกันเลยนะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมไม่กอใหม่ค่ะ ข้างหลัง liner ยังสวยดูง่ายๆเลยอันนี้ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไม่ผ่านการทำสีนะเนี่ยโลโก้สติ๊กเกอร์อะไรแบบนั้นมาครบหมดเลย และที่สำคัญเลยกระบะ liner ซ้ายและขวานะคะ ไม่มีการฉีกนะคะ ดูได้เลยนะคะ ก็คือไม่มีการบรรทุกหนักนั่นเองค่ะ สวยจริงๆ liner แท้นะคะ จากศูนย์โตโยต้าสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ มานัดชมได้เลย แล้วก็ทดลองขับได้ค่ะ 0913782344 ค่ะ เซลบิมดีเอสยนต์สกลนครนะคะ รถดีบริการดีต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ บริการหลังการขายยอดเยี่ยมค่ะ